รีวิวรายได้นะครับ เพื่อนๆในทีมผมนะครับที่สร้างรายได้กันไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะครับ เห็นตรงที่เขียนว่า Rich Point ไหมครับอ่า Rich Point นะครับคือรายได้นะครับ เห็นไหมครับ หกหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เก้าพันสี่สิบ นะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ สี่พันหกสิบ นะครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบ สามพันสามร้อยแปดสิบ สามพันแปดสิบ สองพันแปดร้อยสามสิบ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันสี่ร้อย สองพันเจ็ดสิบ สองพันเจ็ดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหกสิบ นะครับ เนี่ยมีอีกเพียบเลยนะครับ <laughs> เยอะแยะเลยนะครับ